เอาแบบหน้าตรงก่อนนะครับ พร้อมครับ ไปทางไหนก็สว่างหมดนะครับ ในการจัดแสงแบบนี้ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมจะมาจัดแสงนะครับ เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการจัดแสงเพื่อถ่ายภาพนิ่งนะครับ สี่ไอเดียในการจัดแสงเพื่อถ่ายภาพนิ่งนะครับ เป็นภาพแบบบุคคล หรือว่าภาพถ่ายแบบ portrait นะครับ ก็จะมี สี่ อารมณ์เพื่อมาจัดแสงในมุมต่างๆ เพื่อให้ได้อารมณ์ภาพที่แปลกใหม่ วันนี้ สี่ ตัวหลักๆที่ผมจะเอามาจะแบ่งออกเป็น สอง อี พี นะครับ ใน อี พี ที่หนึ่งเนี้ยผมจะยกขึ้นมา สอง ตัวอย่างนะครับ แล้วก็ อี พี ที่สองเนี่ยผมจะยกขึ้นมาอีก สอง ตัวอย่าง เป็น สี่ ไอเดียในการจัดแสงเพื่อถ่ายภาพนิ่งครับ เดี๋ยวเรามาดูแบบแรกกันเลยนะครับ แบบแรกเนี่ยก็จะเป็นแบบ dramatic นะครับ ที่เราจะจัดกันในวันนี้ dramatic เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการถ่ายทอดอารมณ์แบบเคร่งขรึมนะครับ ในการจัดไฟเนี่ยผมจะใช้ไฟแค่ดวงเดียว แล้วก็ลงมาจากมุม top นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้อุปกรณ์อะไรเนี่ย เดี๋ยวไปดูในการจัดเลยนะครับ แบบแรกครับ dramatic โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในแบบที่หนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของแสงแบบ dramatic หรือว่าดราม่านั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้อุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับ ถ้าเราต้องการแสงแบบ dramatic เนี่ย แสงมันต้องมาจากทางด้านบนนะครับ ทะแยงลงมาอ่าเพราะฉะนั้นผมจะใช้เป็นขา C stand นะครับ ติดเข้ากับตัวไฟ Nanlite Forza หกสิบ ผมก็จะใช้เป็นตัวโดม หกสิบ เซนติเมตรของ Forza เขาเลยนะครับ ได้มาแล้วนะครับ มันจะอยู่ในรูปลักษณะนี้ มันก็จะเป็นแสงประมาณนี้นะครับ อันนี้คือลักษณะการจัดแสงแบบ ถ่ายหน้าตรงนะปึ๊บ คราวนี้ผมจะใส่ตัว แผ่น soft เข้าไป เพื่อให้ได้แสงที่มันนุ่มๆนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถที่จะนำการจัดแสงในแบบต่างๆที่ผมจัดให้ดูในวันนี้นะครับนำไปใช้กับงานวิดีโอได้เหมือนกันนะ ได้มาแล้วแสงก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับปึ๊บ เปิดไฟเร่งไฟนิดนึง อ่ะ แล้วคราวนี้เดี๋ยวผมจะต่อตัวกล้องนะครับ เพราะว่าไม่มีรีโมทนะครับ ผมจะต่อตัวกล้องเข้ากับตัวสมาร์ทโฟนนะ แล้วเรามาลองดูกัน โอเค ผมจะเปลี่ยนเป็นโหมดภาพนิ่งนะครับ ซึ่งในสมาร์ทโฟนที่มันต่อเข้ากับตัว Sony เอ เจ็ด ซี เนี่ย มันสามารถเปลี่ยนโหมดได้เลยครับ เอาแบบหน้าตรงก่อนนะครับ แบบหันข้างบ้างเนาะ เอาแบบคิดมากคิดมากครับคิดมาก สังเกตนะครับแนวแบบ dramatic เนี่ยก็คือมันจะดูมืดๆอึมครึมไปเลยนะครับแบบเป็นแนวซีนดราม่าไปเลยนะครับหน้าของเราโดยที่มันจะมีเงาพวกเงาใต้ตาเงาใต้จมูกนะครับเงาใต้คางอะไรต่างๆเนี่ยมันจะดูอึมครึมไปหมดเลย มันจะช่วยสร้างอารมณ์ในความเคร่งเครียดให้นะครับในความโศกเศร้าในความดราม่าออกมานะครับโดยใช้ไฟ ดวงเดียวนี่ขึ้นมาอยู่บนมุม top แบบนี้นะครับมันก็จะให้อารมณ์แบบสืบสวนสอบสวนนิดนึง ค่อนข้างที่จะเน้นเรื่องของอารมณ์มากๆเลยเป็นยังไงบ้างครับสำหรับแบบแรกนะครับได้ภาพมาค่อนข้างที่จะดูเคร่งขรึมเน้นอารมณ์มากๆเลยในแบบที่สองนะครับจะเป็นแบบ Hopeful นะครับหรือว่าแสงแห่งความสุขแสงแห่งความสมหวังอะไรอย่างนี้นะครับจะมีแสงมาแบบ รอบทิศทางเลยจะไม่ได้มาแบบเป็นแนวเดียวลงมาเงาเยอะนะครับอันนี้จะเป็นแบบแสงที่ค่อนข้างที่จะสว่างนะครับเหมือนกับแนว beauty blogger อะไรประมาณนี้นะครับจะ นิยามว่าเป็นแสงแบบแห่งความสุขแล้วกันเหมือนแสงในเทพนิยายอะไรอย่างเงี้ยมีแสงมาครบทุกทิศทางเลยทำให้เราได้ภาพที่ค่อนข้างสว่างไสวนะครับไปดูในการจัดแสงแบบที่สองกันเลยครับเราจะใช้ไฟถึงสามดวงนะครับในแสงแบบนี้นะก็แน่นอนครับว่าหลักๆเลยจะมีแสงที่มาจากทางด้านหน้าอันนี้จะเป็นไฟแบบแสง key light เราได้ key light มาแล้วใช่ไหมครับคราวนี้เราจะใส่ไฟตัว backlight นี่ครับก็ทะแยงลงมาเป็น backlight นะครับ backlight เนี่ยมันก็จะส่องมาจากทางด้านหลังของเราผมจะเอาไว้ตำแหน่งนี้ไม่ให้มันเข้าเฟรมนะครับอืมโอเค แล้วก็ อันนี้ผมจะใช้เป็นตัวจานกระจายแสง ที่เขาติดมาให้ในชุดเลยนะครับ ปึ๊บ เปิดตัวไฟ backlight ที่ผมเอามาใส่ในวันนี้นะครับก็จะเป็นตัว Nanlite Forza หกสิบ ตอนนี้เราได้แสง key แล้วได้แสง backlight แล้วนะครับคราวนี้เราจะมาเติม background light ด้วยให้มันสว่างไสวขึ้นไปอีกนะก็ผมจะให้ ตัวไฟ background light เนี่ย มันทะแยงโดนแบบหน่อยๆนะครับเพื่อเปิดรายละเอียดอีกฝั่งหนึ่งของเราที่อยู่ตรงข้าม key light เนี่ยให้มันสว่างขึ้นด้วยนะครับจะไม่ให้มันออกแนว dark นะเพราะว่าเราตั้งชื่อแสงของเขาให้เป็นแสงแห่งความสว่างไสวนะครับอ่าอันนี้ผมก็เปิดเลยครับไฟตำแหน่งที่สามและตอนนี้นะครับผมได้จัดไฟแบบที่สองเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับไฟแบบ hopeful หรือว่าเป็นแสงสว่างแห่งความสมหวังหรือถ้าเกิดเราดู character แสงดีๆเนี่ยมันจะเป็นแสงที่สามารถหันไปได้ทุกทิศทุกทางเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องหันหน้าเข้าหาแสงแต่อย่างใดคืออันเนี้ยเหมาะมากกับการถ่ายพวกภาพ beauty blogger นะครับหรือว่าภาพอะไรก็ได้ที่อยากได้ความสว่างแบบทั้งหมดเลยเห็นไหมไม่ว่าผมจะหันไปทางซ้ายทางขวา ขึ้นบนลงล่างหันกลับหลังทุกทิศทุกทางคือมีแสงสว่างหมดเลยนะครับ แล้วคราวนี้เมื่อเราได้ไฟสามจุดระวังอะไรไว้บ้างนะครับ ก็คือตรงนี้ครับจะเป็นไฟ key light นะ ซึ่งตอนนี้ผมใช้เป็น Nanlite เอฟ เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นไฟ background light เป็นไฟ Nanlite Forza หกสิบ ใส่โดม หกสิบ เซนติเมตร เสร็จแล้วผมเติมแสงด้วย backlight นะครับ backlight ก็คืออยากให้มันมีพวก rim light ต่างๆเนี่ย key light คือไฟหลัก ส่วนไฟ background light เนี่ยเป็นไฟที่เปิดฉากข้างหลังด้วย แล้วก็เป็นไฟที่ผมจะมาเปิดเป็น fill light ด้วยนะครับ คือผมจะวางคาบเกี่ยวกันระหว่างหน้าครึ่งนี้กับ background light เพราะฉะนั้นเราจะได้ไฟมาทุกทิศทางเลยนะครับ พอเราจะถ่ายรูปเนี่ยคือเหมาะมากกับ Beauty Blogger นะครับ ถ้าเกิดถ่ายต้องการเน้นผิวอะไรต่างๆเนี่ยคือมาแบบเต็มเลยนะครับ ไม่ว่าจะหันไปทางนี้ทางนี้ทางตาก้มอะไรต่างๆเนี่ยคือแสงมาทั้งหมดเลย แสงนี้เหมาะกับสาวๆมากๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองถ่ายรูปกันนะครับ ว่ารูปที่ได้ออกมาจะดีมากน้อยแค่ไหนกับแบบที่สอง Hop Four ครับ โอเค พร้อมครับ เห็นไหมครับว่าเวลาผมหันไปทางไหนเนี่ยก็จะไม่มีความมืดอยู่เลยนะครับ ในการจัดแสงแบบนี้นะ แบบ Hop Four หรือว่าแสงสว่างไสวแบบนี้นะ นี่ครับจะหันมาทางซ้ายมองหาไฟไปทางไหนก็สว่างหมดนะครับ ในการจัดแสงแบบนี้ และนี่ก็คือการจัดแสงทั้งหมดเลยนะครับสองแบบใน อี พี ที่หนึ่งนะครับ ใน อี พี ที่สองเนี่ยผมจะพาเพื่อนๆมาดูอีกสองแบบที่เหลือนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับใน อี พี ที่หนึ่งนี้นะครับ ในการจัดแสงทั้งสองแบบทั้ง Dramatic และก็ Hop Four นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะฉีกอารมณ์กันไปคนละแนวเลยนะครับ แบบแรกเนี่ย Dramatic ก็จะเป็นแบบอารมณ์ล้วนๆเลยนะครับ เป็นอารมณ์แบบเศร้าหรือว่าอารมณ์เคร่งขรึมนะครับ อารมณ์เครียดอะไรประมาณนี้นะ ส่วน Hop Four เนี่ยก็จะเป็นแบบอารมณ์แบบโอ้สุขสมหวังอะไรประมาณสว่างไสวไปเลยนะครับ ใน อี พี ที่สองเนี้ยจะมีอีกสองแบบที่เราจะมาจัดให้ดูกันนะครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว แล้วพบกันใน อี พี ที่สองครับ สวัสดีครับ เจอกัน